สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับ วันนี้เรามาดูปลาทองสวยงามนะครับ ตามที่ทางบ้าน request ขอมานะครับ เรามาดูตู้แรกกันเลยนะครับ เป็นออรันดานะครับ สวยเลยครับ พวกพวกนี้เป็นสีอะไรครับ
อะไรนะ
ใช่ออนดาตรงเนี้ย
เออเป็นพวกซากุระ
ซากุระนะครับ
ซากุระแล้วก็
อาปาเช่ป่ะฮะปนกันนะครับ
อาปาเช่ จ้ะ
อ่า เป็นพวกซากุระกับอาปาเช่นะครับ
อาปาเช่ซากุระ
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้ตัวพันหนึ่งถึงพันห้า
พันหนึ่งถึงพันห้าพันหนึ่งตัวเป็นไงครับ
เป็นแบบว่า เป็นเกรดเอเขาค่ะอันนี้ค่ะ
น่านะต
เออเออัขาวดำ
วตัวไหนอะ อันนี้พันหนึ่งป่ะฮะ
อันนี้ ใช่จ้ะ
แล้วพันพันห้าประมาณไหนฮะ
พันห้าอันนั้นพันห้ามันจะมีหลายราคาตั้งแต่แปดร้อยขึ้นไปถึงพันห้าจ้ะ
อ๋อในตู้นี้อ่ะถ้าอย่างตัวนี้ครับ มีเขี้ยวเท่ๆ ไปละตัวนั้น
เออ
ตัวนั้นเท่าไหร่ครับ
ตัวนั้นพันห้าจ้ะ
พันห้านะฮะ
จ้า
มีเขี้ยวแดงๆนะฮะ
จ้าจ้ะพันห้า อย่างพวกนี้จะนี่เป็น
ครับผม
จ้ะอันนี้อันนี้พันแปด ถึงพันแปดจ้ะ
พันแปด พันแปดตรงไหนฮะ
พันแปดตัวตัวนี้ค่ะตัวนี้มีแต่สองสามตัวจ้ะ
อ๋อตัวนี้พันแปด เอาง่ายว่าตู้ตู้รวมนี้มีมีหลายราคานะครับ
ดูเออมี จะมีหลายราคา
เป็นตัวตัวไปนะครับ ครับต่อมานะครับ ด้านล่างนี้เท่าไหร่อะครับ ตู้ตู้นี้เป็นออรันดานะครับเท่าเท่าไหร่บ้างครับ
ออรันดายักษ์จ้ะ
ออรันดายักษ์นะครับ
ออรันดายักษ์จ้ะ
ครับ ราคาเท่าไหร่บ้างครับตู้ล่างนี้
ราคาแปดร้อยถึงพันสองคู่ล่าง
แปดร้อยถึงพันสองครับ ก็มีหลายสีปนนะครับก็ราคาแต่ละตัวไม่เท่ากันนะครับ
จ้าจ้า จ้า
ต้องมาสอบถามนะครับ
ตัว
สวยนะครับ นี่โดนแดดนี่สีดีเลยนะฮะ โดนแดดสีดีเลยนะครับ อ๋อสวยเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาตู้ต่อมาตู้นี้เลยนะครับ
อ๋ออันนี้ก็ฮอลันดายักษ์จ้ะ
ครับก็มีสีอาปาเช่
จ้ามีอาประเทศปนกันอยู่
ปนกันอยู่นะครับ
อันนี้ก็เท่ากันกับตู้ล่างเมื่อกี้ค่ะ
ครับ ก็แปด
จากแปดร้อยถึงพันสอง
แปดร้อยถึงพันสองนะครับ
จ้า
นะครับดูการว่าย อันนี้ปลาจากฟาร์มที่ไหนอะครับ
ฟาร์มราชบุรีค่ะ
ราชบุรีนะครับ
จ้า
สวยเลยนะครับ เดี๋ยวมาตู้ต่อมาครับ และตู้นี้ครับ
อันนี้เป็นแพนด้าสามสี
แพนด้าสามสี่นะครับ
จะจะมีขาวดำมีแล้วก็มีหัวแดง
ครับ ตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้ตัวประมาณสี่ร้อยถึงหกร้อยค่ะ
สี่ร้อยถึงหกร้อยนะครับ
จ้า เขาก็จะเป็นแบบแพนด้าหัวแดงขาวดำ
ครับ ครับ สวยเลยนะครับนี่ อย่างตัวนี้ไงครับนี่สี
อันนั้นอันนั้นเรียกขาวดำ
ขาวดำอะฮะ
จ้า
สวยดีครับ
จ้า
ออกออกน้ำตาลแดงๆนะเท่ดี
จ้าจ้านั่นแหละเขาเรียกขาวดำ
อ๋อ ตัวเท่าไหร่ตัวนี้
อันนี้ตัวประมาณห้าร้อยตัวนั้น
ห้าร้อยนะครับ
จ้า
แล้วตัวนี้ครับนี่
ตัวนั้นก็ประมาณห้าร้อย
ห้าร้อยนะครับอ๋อสวยนะครับ
จ้ะแต่ถ้าตัวนี้ตัวหัวแดงนั่นคือจะเจ็ดร้อยหกร้อย
อันนี้หก
หกร้อยจ้ะ
หกร้อยนะครับหก
จ้ะ
แล้วเนี่ยครับ
อันนั้นก็หกร้อยค่ะเพราะว่าหัวเขาแดงนี่จะตัวเล็กกว่าหน่อยก็
อ๋อครับผมครับ
เขาสียังหายาก
อืม ครับ สวยเลยนะครับ
มีให้เลือกเยอะ
ครับ มีเรื่องเยอะเลยนะครับ
จ้ะ
อ่า ตู้ต่อไปครับผม ตู้นี้
อันนี้เป็น
ห้าสีป่ะครับ
เป็นอะไรนะ หยวนเป่าเรียกหยวนเป่าอันนี้คือจะไม่ค่อยมีหายากเป็นปลาหายาก
อ๋ออ๋อ หยวนเป่าอ๋อ หยวนเป่าคือรูปร่างเป็นสิงห์แต่มีครีบหลังโอเคครับ
จ้าเป็น จ้าจ้า
หยวนเป่า หยวนเป่า โอเคครับหยวนเป่า
หยวนเป่า
สวยเลยฮะ คือตัวเป็นสิงห์แต่มีครีบหลังนะครับ
จ้าจ้าเป็นหยวนเป่า
หยวนเป่า หยวนเป่าห้าสีใช่ไหมฮะ
ปลาหายากที่สุดจ้าจ้า
ตัวเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ตัวแปดร้อยถึงพันสอง
แปดร้อยถึงพันสองนะครับ
จ้าเพราะว่าเขาจะหายาก
หยวนเป่า
เขาจะไม่ค่อยมี
ครับ โอ้สวยเลยนะครับนี่แปดร้อยถึงพันสองอ่ะแล้วตู้ต่อมานี่สิงห์
จ้าจ้า อันนี้อันนี้เขาเรียกสิงค่ะสิงผสมญี่ปุ่น
ครับ ครับ
อ่าอันนี้ตัวตั้งแต่ แปดร้อยถึงพันแปดนะสีดำแล้วมีมีสีดำมาพันแปด
ครับผม นี่ฮะสวยเลยนะ อันนี้พันแปดใช่ไหมฮะ
จ้ามีสีดำอย่างเดียวที่พันแปดนอกนั้นก็พันห้าพันสองแปดร้อยมีหลายราคา
สิงห์ดำตามมิตรหรือเปล่าครับอันนี้
จ้าจ้านั่นแหละค่ะ
ครับผม และนี่ครับสิงห์อะไรเอ่ย
อันนี้พันห้าอันนี้ก็สิงผสมเหมือนกัน
สิงห์ผสมระหว่างจีนญี่ปุ่นนะฮะ
จ้าจ้า
โอ้แก้มโยกันนะฮะพันห้า
จ้า แล้วก็หน้าสิงบนด้วย
สวยครับปลาสิงห์
คือจะตามขนาดเขา
ครับ ตัวใหญ่นะครับ ใหญ่เหมือนกันค่อนข้างใหญ่
อืมอันนี้จะใหญ่ขึ้นไปอีกนะ
และเนี่ยครับนี่ตัวนี้
อันนั้นแปดร้อย
แปดร้อยนะฮะ
จ้า
สวยนะครับ ปลาสิงห์อ้วนน่ารักนะครับ มาดูตู้ล่างต่อมาครับ
จ้าดูล่างนี้ก็เป็นสิงค่ะ
ตู้นี้ก็สิงห์นะฮะ ครับ
สิงผสมแบบนี้สิงจีนคือจะตัวละอันนี้ไม่แพงตัวละร้อยกับสองร้อยบาท
ไซส์เล็กนี้ อ๋อ ตัวหนึ่งร้อยกับสองร้อยบาทนะครับ ไม่แพงครับ ตัวเล็กเอาไปขุนได้นะครับ
แพงตัวเล็กหน่อยจ้ะ
ไม่แพงนะครับ
จ้าไม่แพงอันนี้ตัวร้อยหนึ่งกับสองร้อยบาท เขาก็จะไม่ใหญ่มากเท่าไหร่
ครับ
สวยมีหลายแบบให้เลือกมีหลายราคาค่ะ
ครับ สวยเลยนะครับ อ่าตู้ต่อมาครับสิงห์อะไรเอ่ย
ตู้ต่อมานี่เป็นสิงแบบสิงเขาเรียกอะไรอะแฟดฟันแดงอันนี้คือจะสวยจะตัวจะกลมตัวใหญ่แล้วจะกลมจะไม่ใหญ่มากจนเกินอันนี้
ครับ เขาเรียกอะไรแดงนะฮะ
ฟันแดงค่ะเรียกฟันแดง
ปั้นแดง
จากฟันแดง
ปั้นปั้นปอปลาเนี่ยฮะ
มันฟันขอไข่ค่ะ
ฟัน
ฟันแดง
ควันควันแดง
จ้ะเรียกฟันแดงสิงฟันแดงอันนี้
สิ่งควันแดงไม่ไม่ใช่
เออสีเขาจะสด
ไม่ใช่ขวัญนะฮะควันควัน
ไม่ใช่ขวัญเนี่ยขอขอไข่ ควันควันเหมือนเหมือนเหมือนควันอ้อยอะไรอย่างนั้นน่ะเข้าใจอ่ะ
ควัน ควัน อ๋อ
เออควันแดง
ควันแดงนะครับอ๋อตัวเท่าไหร่ครับ
ควันแดงอันนี้ตัวละสองร้อยห้าสิบค่ะอันนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะ
สองร้อยห้าสิบนะฮะ
อันนี้ตัวกำลังเลี้ยง
มันจะแดงแป๊ดสวยเลยนะครับนี่
ค่ะสวยจะจะสีสดแต่เขาก็จะไม่ใหญ่มากจะกลมๆ
ครับ
พอโตขึ้นก็จะกลมๆสั้นๆ
ครับสวยเลยนะครับ ควันแดง
เออจ้ะ อันนี้ราคาเดียวเลยสองร้อยห้าสิบ
อ๋อแต่สวยนะครับอ้วนกลมเนี่ยดูตัวนี้ก็รู้ว่ากลมมาเนี่ย
จ้ะถ้าเดี๋ยวถ้าใหญ่ขึ้นไปอีกจะยิ่งกลมยิ่งอ้วนปุ๊บเลย
ครับ
อย่างที่เขาเลี้ยงตัวใหญ่ๆกันนะอันนี้มันยังยังไม่ใหญ่เท่าไหร่
ครับผม ครับ ก็ราคาไม่แรงนะครับสวยน่ารักด้วย
เออราคานี้ไม่แพง
อ่ะตู้ต่อไปครับ
อ่า อันนี้เป็นออรันดา
ตู้นี้อะไรเอ่ย ครับ
เอออันนี้เขาเรียกห้าสี
ห้าสีนะครับ
ห้าสีจ้ะ อันนี้ตัวละสามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาท
อ๋อห้าสีนะฮะ
จ้ะ
ก็มีปนหลายสีกันนะครับ
เออมีคนหลายสี
นี่อันนี้ก็สามร้อยห้าสิบฮะ
จ้ะสามร้อยห้าสิบเท่ากันหมดตู้นี้ทั้งตู้
อันนี้มันทรงริวกินเลยนะฮะนี่
จ้ะ <laughs> ทั้งตู้อันนี้ทั้งตู้
ฮะ
อันนี้สามร้อยห้าสิบทั้งตู้
สามร้อยห้าสิบทั้งตู้นะครับไม่แพงนะฮะ
จ้ะ
ดูฟอร์มได้ นะฮะ
สวยอันนี้ก็สวยเขาที่เขาเลี้ยงกัน
สวยเลยนะครับนี่ ครับตู้ต่อมาครับตู้นี้ครับ
อ่า อันนี้เป็นซากุระห้าสีด้วย
ซักว่าห้าสีนะครับ
เออซากุระห้าสี
สวยเลยนะครับ
จ้ะ อันนี้ก็ตัวละสามร้อยห้าสิบเท่ากับตู้
ครับสามร้อยห้าสิบนะครับ
จ้า ซากุระห้าสีอันนั้นแต่เกล็ดเขาจะเป็นวาว
ครับ อ๋อสวยเลยนะครับ
เขาจะวาวสวยเลย
ซากุระ
อ่ามีซากุระ
ตู้นี้ราคาเดียวทั้งหมด
ราคาเดียวทั้งหมดค่ะทั้งตู้เลยสามร้อยห้าสิบจ้ะ
ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบนะไม่แพงนะฮะแต่ได้ปลาวาวเลยนะครับ
จ้ะทั้งตู้เลย จ้ะ
ทั้งตู้นะครับ อันนี้ทุกตัว
อันนี้เป็นเห็ดซากุระ
ครับ อ่ะเดี๋ยวดูหลบแสงหน่อยนะฮะ แดดสะท้อนนะครับ แต่ปลาได้แดดแล้วสีจะดีสุขภาพดีนะครับ
จะสดใสขึ้นก็จะสดชื่น
ใช่ครับ เหมือนปลาคาร์ฟมันโดนแดดเช้าๆครับ
เพราะปลาเขาไม่ค่อยชอบอากาศเย็นเท่าไหร่
เป็นปลาเขตร้อนนั่นเองนะ อ่านะครับ แต่ก็คืออบอุ่นนะครับ แบบอบอุ่นนะ
จ้ะ
ไม่ใช่น้ำร้อนจี๋นะฮะ
แค่น้ำร้อน
อันนั้นก็ตายนะฮะ
เออ
ต้องแบบอุณหภูมิ
เพราะว่าอยู่ในตู้ไม่เป็นไรแต่ถ้าอยู่ในถุงไม่ได้นานเออ
ครับผมในตู้ถุงมันเล็กไปนะฮะ
อยู่ในถุงก็ห้ามตากแดดเพราะว่าเขาจะอึดอัดเขา
ครับผมห้ามตากแดดตายเลยนะฮะ สวยนะครับ
จ้ะ เป็นฮอเป็นฮอนันดาเล็ก
เป็น ออดาเล็กนะครับ
จ้ะอันนี้ตัวสองร้อย
สีอะไรครับอย่างนี้ ตัวละสองร้อยไม่แพงครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าสีอะไรบ้างฮะ
อันนี้เป็นพวกสามสี
สามสีปนกันนะครับ
ปนกันจ้ะ
ปนกับ ปนกับขาวดำอย่างนี้นะฮะ
เออขาวดำด้วย
ขาวดำที่เขาเรียกว่าสีโคฮะ
จ้ะจ้ะ
นะครับ สวยนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ เป็นยักษ์ไหมหรือธรรมดา
ไม่ไม่ไม่ยักษ์ค่ะใหญ่ใหญ่เต็มที่ก็ประมาณสี่นิ้ว
ธรรมดานะครับ ครับผม สวยนะครับ
อันนี้เป็นหอกลาง
พอกลางเหรอไซส์กลางๆนะครับ
จ้ะกลาง
สวยนะครับ อ่า ตู้ต่อไปครับ ตู้นี้
อันนี้ก็หอกลางค่ะตัวละสี่ร้อยจ้ะ
พอกลางนะครับสี่ร้อย ตู้นี้สี่ร้อยนะครับ
เออเป็นเป็นแบบเดียวกันข้างบนเนี่ยสามสีห้าสีเหมือนกันเออแต่เพราะว่าอันข้างบนถ้าโตแล้วเขาก็จะมาเท่านี้เออ
ครับผมเหมือนข้างบนเมื่อกี้นะ อ๋อ โอเคครับ อันนี้คือโตกว่าข้างบนนะฮะเอาง่ายๆ
จ้ะโตกว่า
คือสี่ร้อยหมดทุกตัว
ทุกตัวค่ะทั้งตู้
นะครับโอเคครับ สวยเลยนะครับ สี่ร้อยหมดทุกตัวนะครับ
จ้ะสี่ร้อยทั้งตู้เลย อย่างนี้ก็ขายออกไปบ้างแล้วก็เลย
ครับ ก็ไซส์จะโตกว่าเมื่อกี้
โตกว่าแต่แบบเดียวกันค่ะแบบเดียวกัน
เท่าหนึ่งนะเท่าหนึ่ง แต่แบบเดียวกันนะครับ
โตกว่า
นี่ถ้าโตกว่าเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ต่อมาตู้สุดท้ายตู้ล่างนะครับ
อันนี้อันนี้ก็หอหอเล็กจ้ะ
ฮอเล็กนะครับ
เออหอเล็กอันนี้ตัวละร้อยเดียว
ตัวร้อยเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้
จ้ะตัวร้อยเดียวนี่ปลาเลี้ยงเล่นเนี่ย
ครับ เลี้ยงเล่นๆนะครับ
เออจ้ะสำหรับคนแบบซื้อไปหัดเลี้ยงแบบคนยังไม่ค่อยเป็น
ครับผม ครับ
อันนี้ตัวละร้อยเดียวทั้งตู้
ร้อยเดียวทั้งตู้นะครับ
จ้า
ไม่แพงนะครับ ได้ครับ เดี๋ยวดูร้านนะครับ
อ่า เออใช่มี
นี่นะครับ สถานีปลายิ้มนะครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับ
อ่าเบอร์โทรมี เขามี
ศูนย์เก้าเก้า
มีเฟซบุ๊กด้วยมีเฟซ
สามเก้าห้า สามสาม สามหก นะครับ นี่นะครับ ไลน์ก็นี่ครับ ไอ ดี นะครับ ตามนี้เลย
ก็เปิดดูร้านสถานีปลายิ้ม
ร้านสถานีปลายิ้มนะครับ
ปลาเข้าทุกวันวันพุธกับวันศุกร์
Facebook ก็ตรงตัวนะครับ พิมพ์ไปนะครับ
จ้ะ
มีปลาเข้ามาใหม่ทุกวันพุธนะครับ
ทุกวันพุธกับวันศุกร์ค่ะ
ทุกวันพุธกับวันศุกร์นะครับ
จ้ะสองวัน
สองวัน
ปลาใหม่จะเข้ามา
ครับผม นี่ครับ สนใจติดต่อตามนี้นะครับ ครับ ฝากกดไลค์ กดซับ กดแชร์นะครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ